สวัสดีคนรักชวนชมทุกท่านครับผมนะฮะ ผมก็มีโอกาสนะครับผมมาเที่ยวที่สุพรรณนะครับผมอีกหนึ่งสวนที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับนะฮะไม่ควรพลาดเลยสวนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสวนที่ใหญ่แล้วก็มีไม้เยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆครับผมสวนของพี่ นกนะครับผมว่าพี่นกเขามีอะไรน่าสนใจบ้างครับผมสำหรับพี่นกสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวพี่นกแนะนำตัวเพื่อนๆทางบ้านหน่อยครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้จักพี่นก
ครับผมผมอ่านกสุพรรณนะครับ อ่าก็จะทำ ชวนชมอ่า มีหลายประเภทหลายอย่างนะครับ
ครับ
ครับหลักๆเลยก็จะเป็นอ่าโซโคบ้านนาแล้วก็มีดอกซ้อนด้วยครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่นกพาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับได้
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวพี่นกพาไปดูว่าพี่นกเขามีทำอะไรบ้างนะครับหลักๆนะครับผมก็ตอนนี้ที่สวนพี่นกมีไซส์อะไรบ้างครับสำหรับโซโคที่พี่นกว่า
อ่า ถ้าเป็นโซโคก็จะมีอ่ามีไซส์นี้เลยครับ
อ๋อไอพวกนี้ก็จะเป็นไซส์อ่างนะครับพี่นก
อ่า ใช่ครับไซส์ไซส์อ่าง
อ๋อไซส์อ่างนะครับเพื่อนๆนะนี่ครับเพื่อนๆท่านใดที่อยากแบบซื้อแบบสวยเลยนะพี่นกนะ
ครับครับ
อ่าสวยเลยก็พอมีจำหน่ายอยู่พี่ๆนะครับพี่ๆดูดิสวนพี่นกเขาใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆครับดูสินะฮะสวนใหญ่จริงๆครับพี่นกครับ ทั้งหมดเนี่ยฮะประมาณได้ไหมว่ากี่ต้นฮะคือมันเยอะจริงๆฮะ
น่าจะประมาณหมื่นกว่าต้นครับ
หมื่นต้นนะเพื่อนๆโอ้โห
หมื่นกว่าต้น
คือเยอะมากเลยผมนี่ผมดูผมยังตาลายเลยนะเพื่อนๆนะนะครับมาดูไซส์แรกก่อนครับเพื่อนๆครับสำหรับสวนพี่นกที่มีจำหน่ายตอนนี้นะพี่นกนะ
ครับ
อ่าไซส์นี้พี่นกจำหน่ายยังไงครับ
อ่าอยู่ที่สี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทครับ
สี่ร้อยถึงห้าร้อยอุ้ยไม่แพงนะเพื่อนๆไม้อ่างนะ
ใช่ครับ ครับครับ
ไม้อ่างนะเพื่อนๆลองดูครับโอ้โหไม่เล็กนะเพื่อนๆครับสี่ถึงห้าร้อยไม่แพงเลยนะเพื่อนๆครับเพื่อนๆท่านไหนที่อยู่แถวนี้นะครับผมแถบสุพรรณนะครับอำเภออะไรนะพี่นะ
อำเภอเดิมบางครับ
อำเภอเดิมบางนะครับเพื่อนๆครับท่านใดที่มีความสนใจในส่วนของไทโซโคเป็นพวกไม้อ่างอย่างนี้นะฮะไม้อ่างอย่างนี้นะครับหกนิ้วก็มีนะพี่
ครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านนาครับอ่าบ้านนาครับ
บ้านนานะครับเพื่อนๆครับบ้านนา
ชุดนี้จะเป็นตัดรากตะขาบครับ
อ๋อตัดรากแล้วนะครับเพื่อนๆครับโอ้ลองดูจริงๆเยอะมากเลยนะเพื่อนๆดูเนี่ย
ใช่ครับใช่
คือเพียงพอต่อความต้องต้องการของเพื่อนๆแน่นอน นะฮะโอ้โหเยอะมากครับเพื่อนๆครับนี่ก็จะเป็นไซส์ทำรากนะเพื่อนๆนะ อ่า นี่ฮะเพื่อนๆลองดูนะครับผมสำหรับไทโซโคเดี๋ยวไทโซโคก่อนนะครับเพื่อนๆครับ
ครับครับ
นะฮะโอ้โหเยอะจริงๆครับเพื่อนๆครับ อ่าพวกนี้มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับพี่พี่นกครับ
อ่าตัวนี้จะเป็นลูกผสมนะครับแต่ก็จะเป็นโซโคทั้งหมดนะครับอ่าผสมจะเป็น
ลูกผสม อ๋อ
บางค้าหินซ้อนดอกดกอะไรประมาณนี้ครับ
บาง อ๋อบางค้าอินสองเป็นพวกสายดอกดกทั้งหมดเลยนะพี่นะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อลองดูนะเพื่อนๆครับโอ้โหเยอะมากครับเพียงพอต่อความต้องการเพื่อนๆแน่นอนครับอ่าลองแพนไปดูพวกนั้นก็ไทโซโคนะพี่นะ
อ่าจะมีบ้านนาอยู่ด้วยครับ
บ้านนานะครับ
ครับจะมีเพชรบ้านนาอยู่ด้วย
อ่าบ้านนานะครับเพื่อนๆครับมีเพชรบ้านนาไทโซโคบางคราอะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆครับอ่าเดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันบ้างครับเพื่อนๆครับ
ครับ
ส่วนพวกนี้เป็นอะไรครับพี่เป็น
อ่าเป็นบ้านนาครับ
อ๋อเป็นบ้านนาเหมือนกันนะครับผมพวกนี้ทำละ
ครับ ชุดนี้ตั้งใจเป็นทำรากธรรมชาติ
ทำรากธรรมชาตินะครับเพื่อนๆครับเห็นว่าอ่านี่พวกนี้เป็นยกตุ้มนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ๋อเป็นยกตุ้มนะครับเพื่อนครับนี่รากธรรมชาติเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบต้นไม่ใหญ่มากพื้นที่แบบว่าไม่พอนะครับเพื่อนๆครับเล็กๆพี่นกก็มีจำหน่ายนะครับแล้วราวกี่ต้นครับพี่นกไซส์นี้ฮะ
ไซส์นี้ประมาณสัก สี่พัน ต้นน่าจะได้ครับ
สี่พันต้นนะเพื่อนๆครับโอ้โหสี่พันต้นนะเพื่อนๆลองดูอะคือเยอะมากครับผมนี่ถ้าอยู่แถวนี้นะไม่เข้ามาสวนพี่นกนะครับผมโอ้พลาดเลยครับเพราะว่ามีจำนวนเยอะมากนะครับผมสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่มีความสนใจนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นอ่าขายปลีกหรือขายส่งพี่นกก็มีราคาเหมือนกันขายส่งพี่นกก็มีราคาขายปลีกก็มีราคานะครับ
มีราคา ใช่ครับ ใช่ครับใช่
แล้วก็ยิ่งเยอะก็มีจำนวนก็มีราคาส่ง
ใช่ครับใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับโอ้เนี่ยครับเพื่อนๆลองดูครับสำหรับไซส์เล็กไทโซโคนะครับพี่พี่ๆที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ลองมาดูได้นะครับเพื่อนๆครับนี่เป็นไทโซโคทั้งหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ผมเห็นแวบๆอยู่ทางนู้นเนาะพี่นกเนาะเป็นอะไรครับ นะ
อ่าทางนู้นเป็นดอกซ้อนครับ
ดอกซ้อนนะครับเพื่อนๆครับเป็นเป็นสายพันธุ์อะไรครับดอกซ้อน
ครับครับ เป็นโซโคครับ
นะฮะก็เห็นเห็นว่าพี่พี่นกนี่คือตอนนี้ก็คือมามุ่งเน้นทางโซโคดอกซ้อน
เป็นโซโค ใช่ใช่ครับก็
นะฮะอ่าเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูครับโซโคดอกซ้อนนะครับเพื่อนๆครับนะฮะอาจจะมีอาจจะเป็นความแปลกใหม่นะครับของวงการชวนชมที่มีไทโซโคที่เป็นดอกซ้อนขึ้นมานะครับก็ ผมมองว่ามันก็น่าเล่นนะครับเพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบไม้ดอกสวยๆเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะชอบดอกสวยๆนะครับเพื่อนก็อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูครับ ก็เป็นพวกนี้ใช่ไหมครับพี่นกที่ว่าเป็นไทโซโคดอกซ้อนเดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูก่อนครับ
ใช่ครับใช่ครับ อ่าต้นนี้ก็ได้
นี่ฮะ อ่าต้นนั้นก็ได้ฮะโอ้โหตุ้มใหญ่มากครับเพื่อนครับนี่ฮะโซโคดอกซ้อนนะครับเพื่อนๆที่ มีความสนใจนะครับในส่วนของสายพันธุ์ไทโซโคเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะอันนี้พิเศษขึ้นมาก็คือ
ใช่ใช่ ดอกซ้อนครับ
ดอกซ้อนนะเพื่อนๆครับพี่นกตอนนี้พี่นกทำได้กี่ชั้นแล้วฮะ
ใช่ใช่ อ่าได้ดอกนะครับอ่าดอกก็จะมีสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นมีครับใช่ใช่สี่ชั้นมีครับ
อ่า โหถึงสี่ชั้นแล้วนะเพื่อนๆครับ โห นี่ครับเพื่อนๆลองดูฮะอันนี้ไม่ใช่แบบสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับไม่ใช่ไม้สี นะฮะอันนี้คือเป็นไทโซโคดอกซ้อนนะครับเพื่อนๆครับ โหน่าเล่นมากฮะอ่าเดี๋ยวผมต้องเอากลับไปเล่นที่บ้านสักหน่อยนะ
<laughs> ได้เลยครับ
<laughs> นี่ฮะอ่าลองดูว่าสวยมากเลยครับเพื่อนๆครับแล้วก็ตอนนี้พี่นกก็มีจำนวนแล้ว
ครับมีจำนวนแล้วครับ
นะมีจำนวนแล้วนะครับเพื่อนๆเพียงพอต่อความต้องการของเพื่อนๆแน่นอนถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าถ้าอย่างนี้คือไม้ทำรากเหรอครับพี่
ใช่ อ่าอันนี้เป็นไม้ตัดตะขาบแล้วครับ
ตัดตะขาบแล้วนะครับเพื่อนๆครับพวกนี้คัดซ้อนแล้ว
ใช่ครับ คัดซ้อนแล้วครับ
คัดซ้อนแล้วนะอย่างนี้พี่พี่นกจำหน่ายยังไงครับ
อ่ามาราคาหน้าสวนเลยก็ห้าร้อยบาทครับ
โอ้โหซ้อนแล้วห้าร้อยบาทนะไม่แพงนะเพื่อนๆครับ
ต้นละ ใช่ครับใช่
จริงๆผมว่ามันควรแพงกว่านี้นะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเป็นราคาที่จับต้องได้
ใช่ใช่ครับ
อ่าให้เพื่อนๆที่แบบว่าอ่าอาจจะไม่ได้มีสตุ้งสตังแต่มีความความรักความชอบในชวนชมนะฮะ
<laughs> ใช่ใช่
นี่ลองดูครับเพื่อนๆครับท่านใดที่มีความชอบเป็นไทโซโคเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผมไม่อยากให้พลาดเลยที่ซื้อโซโคดอกซ้อนนะฮะมีทั้งดอกเล็กและดอกใหญ่นะฮะ
ครับครับครับเพราะว่าเป็นอ่าเป็นไฮบริดนะครับก็จะสามารถอ่าทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ดอกสีเข้มสีอ่อน
อ่า อ๋อ แล้วแล้วแล้วใบแล้ว
อ่ามีหลายแบบหลายอย่างมากครับ
ใบนี่เป็นยังไงบ้างครับใบนี่ติดไปทางไทโซโคนี่เยอะไหมครับพี่
ก็ใช่ใช่ครับใบก็จะเป็นไทโซโคเลยครับ
โอ้ใบเป็นไทโซโคเลยนะครับเพื่อนๆครับ
ครับครับ ใช่ครับแต่ว่ารูปทรงใบก็จะมีมีเล็กมีใหญ่มีกลมมียาวอะไรประมาณนี้ครับ
อื ม ครับก็ตอนนี้พี่นกเขาก็ทำได้ถึงสี่ชั้นแล้วนะครับเพื่อนๆครับนี่ฮะ สี่ชั้นแล้วนะครับ เขาเรียกว่าของมันต้องมีได้ไหมฮะอย่างนี้
ของต้องมีไหม
ของต้องมีนะครับเพื่อนๆครับ <laughs> สวยงามจริงๆฮะแล้วก็มีแบบออกดอกดอกไปทางดอกฮอลแลนด์ก็จะดอกใหญ่ๆสวยๆนะอืมอาจจะสามชั้นถึงสี่ชั้นนะครับน่าเล่นมากครับเพื่อนๆครับนี่ฮะ
ดอกใหญ่ใช่ดอกใหญ่ ใช่ครับใช่
อืมแล้วพวกนี้ อ่ามีราวๆประมาณกี่ต้นครับพี่นกฮะ
อ่าโต๊ะนี้น่าจะประมาณสี่ร้อยต้นครับ
สี่ร้อยต้นนะครับเพื่อนๆครับโอ้โหเพื่อนๆมัดรวมกันมาทีเดียวเลยฮะสี่ร้อยต้นเอาเหมาไปเลยดีไหมฮะ
ครับ <laughs>
<laughs> อ่าแล้วก็ไซส์อื่นมีไหมครับพี่ไซส์อื่นมีไหม
อ่าก็จะมีอีกครับมีไซส์ก็อยู่ในกระป๋องหกนิ้วอะครับอันนั้นจะเป็น
อ๋อ
ไม้ที่ยังไม่ได้ทำราก
อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆไปรอเอ่อแพนดูนะครับหกนิ้วพี่นกเขาก็มีนะฮะหกนิ้วก็ก็ก็มีนะครับเพื่อนๆครับก็พวกนั้นจำหน่ายยังไงครับถ้าเป็นไม้ที่ยังไม่ทำรากครับพี่นกครับ
ใช่ครับใช่ครับ ต้นละสามร้อยบาทครับ
ต้นละสามร้อยบาทซ้อนแล้วหรือว่าลุ้นซ้อนนะอ๋อซ้อนแล้วนะครับเพื่อนๆครับไม่ต้องลุ้นนะ
ครับ ซ้อนแล้วครับซ้อนแล้วครับ ใช่ครับใช่ ครับ
นะฮะโอ้โหเนี่ยสามร้อยบาทนะครับเพื่อนๆครับ
ครับ
ผมว่านะคนที่อยู่แถวนี้นะฮะไม่พลาดเลยห้ามพลาดเลยนะครับผมลพบุรีแถวนี้นะพี่นะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ไอ้พวกนี้ยังไงครับพี่ไม้ไซส์กระถางเท่าไหร่ครับพวกนี้
อันนี้เป็นบ้านนาครับเป็นเพชรบ้านนาครับ
อ๋อบ้านนาโชว์ขาแล้วนะเพื่อนๆ
ครับครับ
บ้านนาโชว์ขาแล้วนะครับนี่ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆครับ อ่า ประมาณนี้เลยครับผมสวยมากครับเพื่อนครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวพี่นกเอ่อเห็นว่าทำรุ่นแรกออกมาแล้วทำรุ่นแรกออกมานี่แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่แล้วเนาะพวกนี้จะเป็นรุ่นหลังๆแล้วนะพี่นกนะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นรุ่นสองรุ่นสามแล้วครับ
อ่าเห็นพี่นกแบบ
ใช่ครับ
ปั้นโซโคดอกซ้อนไว้เยอะมาก
ครับครับ
นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
ผมเห็นแบบเยอะมากเลยนะเพื่อนๆครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเพื่อนๆครับ
ครับครับ
โอ้โหก็มาถึงโซนไฮไลท์ของพี่นกนะฮะ
ครับครับ
นี่แผ่นไปนี่แบบสุดหูลูกหูลูกตาเลยเป็นไทโซโคดอกซ้อน
ใช่ครับเป็นดอกซ้อนทั้งหมดเลยครับ
นะฮะโอ้โหเพื่อนๆเยอะมากเลยอันนี้พี่นกปั้นไว้เล่นเองหรือว่ายังไงฮะ
ปั้นไว้จำหน่ายครับ
ปั้นไว้จำหน่ายนะเพื่อนๆครับเพื่อนๆลองแผ่นดูสุดลูกหูลูกตาเลยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวมาลองแนะนำเพื่อนๆหน่อยครับว่าพวกนี้ก็คืออย่างนี้เขาเรียกไซส์ไซส์ยังไงครับพี่
อ่าอยู่ในกระถางสามสิบเซนครับ
สามสิบเซนนะเพื่อนๆนะกระถางสามสิบเซนเดี๋ยวเดี๋ยวลองยกให้ดูนะ
ครับ ครับ
ก็พอยกง่ายสบายไม่หนักมาก
ใช่ครับใช่ไม่หนักมาก
อ่าสำหรับเพื่อนๆที่มีความสนใจนะฮะสำหรับไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์ที่โชว์ขาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับซ้อนแล้วครับ
ซ้อนแล้ว อ่าสามารถมาคัดที่สวนได้ไหมครับ
สามารถมาคัดได้เลยครับ
โอ้โหนะเพื่อนๆดูนี่ฮะใบก็เป็นไทโซโคเลยนะเพื่อนๆนี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูต้นที่เห็นดอกแล้วได้ไหมฮะ
ใช่นู่นเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูที่ซ้อนแล้วเนาะพี่นก
ใช่ครับใช่
นี่ฮะซ้อนแล้ว ดอกใหญ่อย่างนี้เขาเรียกดอกใหญ่ไหมพี่
อันนี้เรียกดอกใหญ่ครับ
ถ้าถ้าเล็กกว่านี้มีไหมฮะ
มีครับมีครับ
โอ้นี่นะเพื่อนๆคนที่ชอบดอกใหญ่ก็มีดอกเล็ก
ครับครับ
ก็มี
ก็มีครับ
นะครับเพื่อนๆครับแล้วความดกนี่เป็นไงครับพี่นก
อ่าดกครับเพราะว่าผมได้ผสมผ่านอ่าโซโคที่ดอกดอกดอกพวงอยู่แล้วครับ
อืมเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูนะครับผมนี่ฮะผสมผ่านไทโซโคที่ดอกดกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็จะเป็นในรูปแบบของดอกใหญ่
ครับ
อ่านี่อย่างนี้เพื่อนๆลองดู สวยนะครับ อ่าสวยมากครับเพื่อนๆครับ
ครับ
ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่มีความสนใจในไทโซโคเป็นทุนเดิมนะครับอยากอัปเกรดเขาเรียกอัปเกรดนะฮะของมันต้องมีนะฮะกับไทโซโคดอกซ้อนของพี่นกสุพรรณนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถามราคาได้ไหมฮะแบบนี้
<laughs> ครับ ครับ ได้ครับได้ครับ
จำหน่ายยังไงครับพี่นก
อ่าตั้งแต่สองพันห้าถึงห้าพันบาทครับ
สองพันห้าร้อยถึงห้าพัน
ครับผม
นะฮะสองพันห้าร้อยถึงห้าพันนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆลองดูฮะเยอะนะครับเนี่ยฮะ เพื่อนๆลองดูสองพันห้าร้อยถึงห้าพันผมว่าไม่แพงแล้วลองลองดูลองดูไซส์ก่อนครับ นี่ฮะสตาร์ทที่สองพันห้าร้อยนะครับไม้อ่าง อย่างนี้ซ้อนแล้วสามารถมาเลือกรูปแบบดอกได้เลย
ครับ ได้เลยครับได้เลย
นะฮะหรือว่าส่งออนไลน์ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ออนไลน์ก็ได้นะครับเพื่อนๆครับสองพันห้าร้อยถึงห้าพันโอ้โหนะฮะ ไม่แพงนะเพื่อนๆครับอัปเกรดอัปเกรดกันได้แล้วครับเพื่อนๆครับโซโคดอกซ้อนนะครับผมอ่าอุ้ยอย่างนี้ก็ดอกใหญ่นะ
ครับครับ
อ่าอย่างนี้ก็ดอกใหญ่สองพันห้าร้อยอ่าอย่างนี้อันนี้ก็เป็นทรงบอนไซนะฮะเพื่อนๆ
ครับครับ
อ่าเห็นว่าผมเห็นแวบๆมีอะไรเอ่ยแวบๆต้นนู้นฮะต้นแรกครับเดี๋ยวพาไปดูครับเพื่อนๆครับ แวบๆนะฮะผมนี่คือความพิเศษ นะฮะมี ต้นเดียวไหมพี่มีแหละ
ต้นเดียวครับได้
มีต้นเดียวนะครับเพื่อนๆครับนี่คือ
มีต้นเดียวครับ
โซโคดอกซ้อน รากทองนะครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะดอกซ้อนไม่พอโซโคดอกซ้อนไม่พอรากทองอีกต่างหากนะเพื่อนๆครับอ่าอย่างนี้ ต้นนี้เปิดไหมฮะ
เปิดครับเปิด
เปิดต้นนี้เปิดนะครับเพื่อนๆไม่ห่วงนะ ไม่ห่วงนะสำหรับเพื่อนๆที่กระเป๋าหนักหน่อย
ครับครับ
อ่ากระซิบราคาได้ไหมฮะหลักอะไรครับหลักร้อยหลักพันหรือหลักอะไรฮะ
อืม หลักหมื่นครับ
หลักหมื่นนะเพื่อนๆครับอ่า แล้วก็ท่านใดที่มีความสนใจก็ต้นนี้นะ นะครับก็ inbox หาพี่นกได้นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆได้เห็น ไม้จำหน่ายของพี่นกไปแล้วนะครับผมจริงๆหลักๆเมื่อก่อนพี่นกเขาก็ทำไทโซโคเป็นหลักนะครับก็สายพันธุ์หลักๆของพี่นกนะครับก็คือนานาพัฒน์นะครับ
ใช่ครับใช่
ที่ทำให้เพื่อนๆได้รู้จักพี่นกมากขึ้นก็คือต้นแม่นานาพัฒน์เป็นไทโซโคที่มีขนาดใหญ่มากๆนะอยากดูไหมฮะถ้าอยากดูเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูเลยครับผม ก็มาพบกับนะครับผม ไม้ต้นแม่หลักของพี่นกสุพรรณนะครับผมถ้ามาส่วนนี้ถ้าไม่ถ่ายต้นนี้ก็กระไรอยู่ฮะมีความอลังการมากๆฮะนี่คือต้นแม่อะไรครับพี่นกครับ
ต้นแม่นานาพัฒน์ครับ
ต้นแม่นานาพัฒน์นะครับเพื่อนๆครับผมนี่ฮะต้นนี้เลยนะครับผมสำหรับ นะฮะ แม่พันธุ์หลักนะครับหรือว่าเป็นตัวยืนหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับใช่
สำหรับต้นแม่นานาพัฒน์นะครับตอนนี้อยู่ที่กระถางเท่าไหร่แล้วครับพี่นกครับต้นนี้
ตอนนี้กระถางความกว้างอยู่ที่สามเมตรห้าสิบครับ
โอ้สามเมตรห้าสิบนะเพื่อนๆเพื่อนๆลองผมเทียบดูนะ ผมเพื่อน มันใหญ่จริงๆนะ <laughs> นะฮะสามเมตรห้าสิบนะครับเพื่อนเนี่ยผมนี่ตัวแบบเล็กไปเลยนะครับเพื่อนๆครับโอ้โหภาพรวมต้นไม้ต้นนี้ครับ ต้นแม่นันพัฒน์ครับเพื่อนๆครับกระถางสามเมตรห้าสิบนี่คือเดิมเดิมทีนี่คือสายพันธุ์อะไรครับพี่นกครับต้นนี้
เดิมทีเลยเป็นบางค้าครับ
บางคล้านะครับเดิมทีเป็นบางคล้ายุคแรกๆนะเพื่อนๆครับ
ครับยุคแรกๆนะครับ
ผมว่านะไทโซโคต้นนี้นี่ใหญ่เป็นเบอร์ต้นๆของบ้านเราได้ไหมพี่ ได้นะ
ไม่ใช่ครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่า
ผมว่าได้นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบหนึ่งหรืออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราไม่รู้เพราะว่าใหญ่ๆภาพต้นไม้ใหญ่ๆ
ครับครับ
คือบางทีเขาก็อ่า เขาเรียกเน่าไปแล้วบ้างนะครับผมก็จะหาดูใหญ่ๆได้ยากพอสมควรนะครับเพื่อนๆครับแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเบอร์
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
ต้นๆนะผมว่าต้นนี้น่าจะใหญ่ใหญ่นะครับเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับเพื่อนๆครับเป็นไทโซโคที่ใหญ่จริงๆฮะ สวยงามอลังการมากๆครับเพื่อนๆครับ เสียดายนะครับผมผมมาถ่ายตอนที่ว่ามันเย็นแล้วนะครับผมก็เลยจะเห็นรายละเอียดกันก็ไม่อาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะต้องขอ ประทานอภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม นะฮะ อ่าแล้วก็คือตรงนี้ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านของพี่นกนะครับโซนหน้าบ้านเมื่อกี้ที่เราไปถ่ายก็คือเป็นโซนหลังบ้านนะครับหน้าบ้านนี่คือเป็นไม้ที่พี่นกเล่นเองไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเป็นไม้ที่พี่นกเล่นเองนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆครับนี่นี่พี่นกก็ขายไปเยอะแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
กับชุดแรกๆนะครับผมที่ พี่ๆท่านอื่นเข้ามาถ่ายนะครับผม นะฮะนี่ก็ยังเหลือพอให้ชมอยู่นะครับพวกนี้เป็นโอ้ต้นนี้อะไรครับพี่
ตัวนี้ก็ดอกสอนครับ
ดอกซ้อนนะเป็นเป็นรุ่นแรกของที่พี่นกทำเปล่าฮะ
ครับครับ อ่าอันนี้เป็นรุ่นสองครับ
รุ่นสองยังใหญ่ขนาดนี้นะเพื่อน
ครับครับ
โอ้โหรุ่นสองนะอันนี้กระถางห้าสิบไหมพี่
กระถางห้าสิบครับ
กระถางห้าสิบแล้วนะครับเพื่อนๆครับผมแล้วโซน หน้าบ้านนี้พี่นกจำหน่ายไหมครับ
จำหน่ายครับจำหน่าย
จำหน่ายจำหน่ายมีก็คือมีราคาทุกต้น
มีราคาทุกต้นครับ
มีลูกราคาทุกต้นนะต้นใหญ่มีราคาไหมฮะต้นใหญ่
มีครับมีครับ
มีครับผม <laughs> ต้นใหญ่นี่พี่นกเปิดไว้เท่าไหร่ครับเพื่อนๆฮะสำหรับอาอาเซียอาเฮียอาเจหรือเจ้าสัวที่อยากจะซื้อไปประดับบารมี
<laughs> ครับ
นะฮะต้นใหญ่นันพัฒน์พี่นกเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
อ่าเปิดไว้หนึ่งล้านบาทครับ
หนึ่งล้านบาทนะครับเพื่อนๆครับ เหมือนจะแพงนะครับถ้าพูดถึงว่าเราอาจจะไม่ค่อยมีตังค์ก็อาจจะมองว่าแพงนะ <laughs> แต่สำหรับนะฮะไม้กว่าจะจะเลี้ยงได้มาถึงใหญ่ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆครับมี เน่ามีตายไปบ้างนะครับกว่าจะใหญ่ได้มาขนาดนี้กว่าจะมี อัตลักษณ์ได้แบบ เต็มฟอร์มขนาดนี้นะครับมันใช้เวลานะครับเพื่อนๆครับผมมองว่าถ้าคนมีสตุ้งสตังค์ซะหน่อยอยากจะซื้อไปประดับบารมีผมว่าเหมาะมากนะ
ครับ
หนึ่งล้านบาทนะครับเพื่อนๆครับสำหรับต้นแม่นันพัฒน์นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับสวนชวนชมพี่นกสุพรรณเดี๋ยวก่อนจากกันพี่นกฝากสวนนิดนึงครับแล้วก็เบอร์โทรอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรครับอีกนิดนึงฮะ
ครับ ครับผมอ่าช่องทางการติดต่อนะครับอ่าเป็นเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด หก
ครับผม
ครับแล้วก็ Facebook ก็คือนกสุพรรณบุรีเลยครับ
นกสุพรรณบุรีนะครับผมอ่า
ครับ ครับผม
ก็มีมีช่องทางติดต่อช่องทางเดียวหรือว่าใครที่จะเข้ามาที่สวนพี่นกต้องนัดหรือว่าต้องอะไรไหมฮะ
อ่าก็โทรก่อนล่วงหน้าก็
โทรก่อนล่วงหน้านะครับเพราะว่าพี่พี่นกก็จะมีงานอย่างอื่นด้วยเป็น
อ่าครับครับก็ดีครับ ครับครับ
งานอย่างอื่นพี่นกเป็นกระถางใช่ไหมฮะกระถาง
ใช่ครับใช่
อ่าเป็นงานกระถางเป็นงานตอปั้นนะครับเพื่อนๆที่ท่านใดที่มีความสนใจนะฮะกระถางชวนชมหรือว่าตอตั้งกระถางแบบนี้เลยนะครับเพื่อนเอ่อมีถึงอ่าไซส์ไหนบ้างครับกระถาง
กระถางก็จะมีใหญ่สุดถึงสามเมตรห้าสิบอะครับ
ใหญ่สุดถึงสามเมตรห้าสิบเลยนะครับเพื่อนๆครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสวนพี่นกสุพรรณนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ใช่ ครับสวัสดีครับ